ไปอยู่กับช่อนต้นไม้ของแม่อีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้แลนผมก็ยังอยู่ประมาณนี้อยู่ ไม่ได้ปรับอะไรมาก อะไรอ่ะมันคืออะไรที่ฉันสอนแม่ โอเค ผมจะขึ้น diamond ให้ได้นะ ผม จะหาใครมาเล่นด้วยดีFC อยู่ไหนวะ เฮ้ย อะไรนะ เราทั้งสอนนี้ พวกคุณทานข้าวกันได้ดีเราจะ ทีม ด้วยกันดูหน่อยไหม อะไรวะ เลิก เมื่อกี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนไม่ต้องไปสนใจมันเดี๋ยวผมจะขึ้น diamond ให้ได้ผม นั่นคือความฝัน แต่เนี่ยมันจะกลายเป็นความจริงครับ ป้อนบ้านเกิด และทุกชีวิตที่อยู่อาศัยอยู่ที่นี่ เล่นชาลอต <laughs> เฮ้ยยังดีทีมนี้ไม่ได้ชาลอต แต่ช่วงนี้ผมเห็นคนเล่นชาลอต แบบโหดๆเยอะอยู่นะ คือความจริงอะผมไม่อยากเอาชุบหรอกผมอะอยากเอาร้านหรือไม่ก็ เปิด map แต่ support ทีมผมส่วนใหญ่ จะเข้าไปแหลมเกินแล้วก็เจ็บ เจ็บมากๆกลับมาแบบแล้วก็ต้องสู้ต่อด้วยเพราะมันเป็นสถานการณ์ที่ต้องสู้ผมก็เลยต้องเอาฮิวมาความจริงอะ ถ้าพวกเขาไม่ได้เดินแหลมมากขนาดนั้นอะหรือผมไม่ได้กันเองก็ไม่รู้อะผมน่าจะเอาร้านมา หรือไม่ก็เปิดตาเปิดตาคือสิ่งที่ดีมากทั้งสร้าง damage ทั้งเปิดตาได้ เปิดคนที่อยู่ในพุ่มดีมาก คนที่เล่น support ควรออกแบบไม่มี damage ใช้ร้านเลยเฮ้ยใช้เปิดตาเลยครับมี damage ด้วย มา มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอ้วอไฮวอไฮตุนจอสตุนจอส นานๆทีจะได้เจอวอไฮโหดแบบนี้ครับเนี่ยแต่ส่วนใหญ่วอไฮโหดจะไปอยู่ทีมมันมากกว่าแต่ยังดีนะมันมาอยู่ทีมเรา โอ้โห ตุนจอส นี่แหละ carry ที่ผมต้องการ carry ที่โลตัน carry ได้โหด โหดมากๆ โอเคโอเค แป๊บนึงนะคนเดี๋ยวผมมาอีกแป๊บเดียวแป๊บ เอาละครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วเอ้ย เอาสอนเลยก็ได้นะไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวแน่จริงเข้ามาแน่จริงเข้ามา แต่ผมนี่แบบยืนยิกยักยิกยักเลย เฮ้ยจะเอาไอ้สอนตัวนี้จะเอาเฮ้ย มันแรงจัดวะมันมีอะไร อยู่ด้านหลังวะ ใช้อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ย แย่ละแย่ละ จิ้ม มานี่ เข้ามาสอน ไถ โอ้ยโอ้ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้โอ้ยมันแรงจนวะ มาดิมาดิมาดิ จิ้มหนึ่งทีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไหนวะ ชึบไถ ไถแล้วตบเป็นไงเออเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันจะบัฟไฟ ตบบนหูสยอนเหมือนยิ้มเออดีมาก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  เป็นไงบ้อนหู บอกเลยบ้อนหูผมมาเก่งขึ้นเยอะ มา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 แน่จริงเข้ามาแน่จริงเข้ามาดีไม่ต้องหนีดีไม่ต้องหนี เฮ้ยมันโอ้ อู้มันมาสอนมันมาสอน นั่นไงไม่ไหวไม่ไหวผมไม่ไหวเลย อันติมาแล้ว นี่ตะวันป้อมนี่ วันป้อมไว้ก่อน carry ไปเรียนวนเออไอ้ carry มันไปเรียนลานทำไมวะ โอ้อะไรวะเนี่ย เปิดไมค์คุยกับมันได้ไหมเนี่ย แต่ support ตัวเดียวก็พอไหวอยู่นะ support โหดอะ roam คนนี้ เริ่มด่ากันในแชทแล้วครับเนี่ย จิ้มจิ้ม แต่ว่า support ก็โหดนะ นี่ไง นี่ ดีจัดมาดีมาดีจะเอาหัวจะเอาหัววัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นอย่านะอย่า เข้าไปซัดมันเข้าไปซัดมันเออดีจัดดีจัด ฆ่ามันได้ไหม ถ้าได้จะดีมาก ต้องไปดักว่ะต้องไปดัก เออได้รับวิวแล้ว ไอ้แวนมันไปทำอะไรอยู่เลนล่านวะ โอ้ย แค่นี้เหรอวัยรุ่น เออดีมากดีมากดีมาก แต่เลือดลดมาก ตีป้อมมันตีป้อมมันตีป้อมมัน ไม่เป็นไรหรอกอีกแป๊บเดียว เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โหสตันเป็นชาติเลย มันคืออะไรวะน่ะ เมื่อกี้สตันเป็นชาติเลยอะ คือให้ชิ้นบนแล้วตามแวนไปเอาว่างั้น คืออะไรอะ มันพูดถึงอะไรผมไม่เข้าใจเลย มาสอนเลยก็ได้สอนเลยก็ได้มาไม่ได้กลัวอยู่แล้วไม่ได้กลัว แต่สามกลัวแล้วแต่ถ้ามาสามตัวกลัวแล้ว เฮ้ยเพื่อนเราโหจัด เฮ้ยไอหมาแก่ไอหมาแก่อย่าเข้ามา แกเป็นแค่ไอหมาแก่ หมาแก่ตัวหนึ่ง ไปช่วยเมดก่อนไอแวนมันไปทำอะไรอยู่เลนล่างก็ไม่รู้ ลืมเลนเหรอวะเนี่ย เฮ้ยอย่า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  ดูแลป้อมบน
ฝากดูแลป้อมด้วย
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเราจะแหกหมดแล้ว
ถูกโจมตี
มันตีแรงจังวะ มันตีป้อมแรงจังวะมันตีป้อมแรงจัง วะว้า
Has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้ยชิ บหายหมดแล้วครับทุกคนดูมันดี แต่ผมคิดว่าผมไหวนะต้นไม้คนเนี้ยเลือดเยอะมาดิมาดิโอ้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 ไถโอ้ไถโอ้ต้นไม้ต้นไม้เจ็บโคตรต้นไม้เจ็บว้า
Has been defeated.
โอ้ยต้นไม้ยังไม่ตายโอ้โอ้ put in boot put in boot put in boot ไอ้อะไม่ใช่ต้นไม้นะไอ้คือ put in boot 9ชีวิตเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่ายมมาบาลยันลั่นกูไว้ไม่อยู่โดนไปแน่ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเล่น กันเล่นกันเอาหน่อย โอเวนอะไรวะ
Dragon has been defeated.
แอบตายอะไรอะอะไรอะ ไม่ได้กระซ่ามา
ศัตรูกำลังไป Dark Slayer
ไม่เอาดากดิเอาดากดิ กระดากระดีเอาดากดิ
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
อะไร
ป้อมเลน
ศัตรูอะไร
ถูกโจมตี
ไงก็คนปกติ ต้นไม้รอๆเวทปาล์มนี่
Your team has destroyed a tower.
ไม่ต้องหนีหรอก
โจมตีป้อมศัตรูเลย
<laughs> ต้นไม้ต้นไม้ป่าต้นไม้เป็นป่า ทุกคนรู้ไหมว่าต้นไม้เป็นป่า สงสัยจะไม่รู้ ตี ตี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 ชาติหน้าถึงหายคือความจริงผมก็ไม่ได้อยากเอาขนาดนั้นหรอกแต่มันคือการแบบยังไงอะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่มี buff ฟ้าใช้พอมันไม่มี buff ฟ้าใช้ใช่ไหม มันน่ะก็จะ อ่อนลนมาก นะใส่ได้ไหม ต้นไม้กินคนนะครับต้นไม้กินคนแถวนี้ต้นไม้กินคน ไอ้สองตัวนี้ใช่ไหมไอ้สองตัวนี้จะเอาใช่ไหมฮะแกจะเอากับฉันใช่ไหม อยากตายเหรอเนี่ย มาสอนก็ไม่ได้กลัวมาสอนก็ไม่ได้กลัว มา เก็บสอนนะครับไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีวัยรุ่น วัยรุ่นไม่ต้องหนีวัยรุ่นไม่ต้องหนี <laughs> มันเดินก็ได้ <laughs> ผมจะต้อนขึ้น diamond ผมจะต้อนขึ้น diamond ผมอยาก live stream ครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามผมให้ขึ้น1,000 คนด้วย เอ้ยไอ้ก้นจัดมันมาดิ นี่แน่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 ไอหมาแก่อย่าเข้ามา คีบตีป้อมเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีป้อมมันดิ นี่ตบ มาดีมาดีมาดีอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา มันเมื่อไหร่จะแตกวะ มาดิมาดิไม่ได้กลัวครับ เฮ้ยเฮ้ยปิดจ็อบอะไรกันเพื่อนวะนี่โลตันจริงวะเนี่ย เอ้า แล้วมันยืนรับ มันไม่โดนอ่ะ โอ้ยไอ้นี่ ผมมาแล้วแตก นี่ตบบ้านหูบ้านหูสยองขวัญโอ้เจ็บโอ้โอ้บ้านหูบ้านหูอาบ้านหูไม่ใช่พูดินบูดอีกต่อไป
Enemy double kill.
มันกายภาพแค่ตัวเดียวไม่เอาก่อน มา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  มาคือแบบ mage ทีมเรานี่ดีกว่า carry ที่โลตันอีก carry โลตันไปเลนล่างทำไม ให้ที่เลนบนมาอยู่กับมันว่างั้นเถอะ
Ultimate.
คือ ให้ไฟไปอยู่บนแบบนี้เหรอ หรือเปล่า ช่างมันเถอะเล่นได้เหมือนกันเราใกล้ชนะแล้วด้วย20 ตัวแล้วไอแวนมันยืนทำอะไรเนี่ย มัน AFK แน่ แต่ไม่เป็นไรถ้าเกิด AFK เราก็ไม่เสียดาวอยู่ดีนะครับ
Legendary. ไม่อยากจะเชื่อ
มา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 ดิมาดิ ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัว พอดีเราเลือดเยอะครับ มา5 ตัวเลยก็ได้นะ มาเดี๋ยวยืนเต้นล่อตีนเลยมายืนเต้นเลยแล้ว กัน
Niggas in my grill tryna phase me.
อ่าฮะ ตัวเล็กตัวน้อยนี่มันแบบ แรงกว่า มาทำอะไรแถวนี้
วัฏจักรธรรมชาติ
เราขอเต้นล่อตีน เต้นล่อตีน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มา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 
โจมตี Dark Slayer
ขอเต้นอีกรอบนึง เต้นมันว่ะโคตรมันเลย
ค่อยๆเรียน
มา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 ซัดป้อมมันซัดป้อมมัน
ก้าวเล็กหรือ
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ พวกเราชนะแน่ฉันรู้
เฉยๆพริบตากันเลย
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมนั่นไงป้อมมันแตกแล้วเอาไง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 มาสามมาสามก็ไม่ได้หวั่นมาสามก็ไม่ได้หวั่นนะครับมาสามไม่ได้หวั่นนะครับมาหวั่น มาครับ มาครับมาครับเก็บหมดครับเก็บหมด เป็นไงครับ โอ้ เพื่อนรัดได้ตัวหนึ่งว่ะเป็นไงครับช็อตเมื่อกี้ เห็นถึงความโหดของต้นไม้ไหมไปหาเล่นเอานะโคตรโหดอ่ะ สร้าง damage ละครไฟล้มสร้าง damage ละครไฟ 80%นะคิดดู ตีป้อมมัน yes yes ทุกคนผมชนะแล้ว yes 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 มันดีมากครับกับการชนะครั้งเนี้ย โอ้โหผมนี่มันตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยจริงๆเลยนะครับเนี่ย เราไปดู damage กันทุกคน ว่าผมจะสร้าง damage ไปเท่าไหร่ ก็ไม่ได้อยากจะโม้นะครับช็อต3ตัว ผมแบกทั้งทีม และผมขึ้นเม็ดแล้วด้วย ผมขึ้นเม็ดแล้ว oh my god อันนั้นคือคนเม็ดแล้วใช่ไหมนะ โอ้ my god คือผมขึ้นเม็ดแล้วใช่ไหม ผมขึ้นเม็ดแล้วใช่ไหม เป็นไง MVP ด้วยตึงจ้า